สวัสดีค่ะ วันนี้ลี่จะพาทำพิมเสนน้ำนะคะ พิมเสนน้ำก็จะช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ แก้เมารถเมาเรือแล้วก็แก้หวัดคัดจมูกได้ด้วยค่ะ หรือว่าเราจะใช้ทาบรรเทาอาการแก้ปวดฟกช้ำ วันนี้ลี่จะทำให้ดูเพียงแค่ ยี่สิบ กรัมนะ ส่วนผสมสำหรับที่เราจะทำพิมเสนน้ำก็เหมือนกันกับการทำยาดมสมุนไพรนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่สมุนไพรลงไปเนาะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ทำกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีพิมเสน การบูร เมนทอล น้ำมันหอมระเหยเนี่ยก็เป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ มีน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ แล้วก็อีก อีกอันก็จะเป็นเปปเปอร์มินต์นะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือทำกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกร่งสำหรับบดยานะคะ ลี่ก็จะใช้สำหรับ บดพิมเสนกับเมนทอลให้มันละเอียดนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะง่าย ต่อการละลาย ถ้าสมมติว่าเราไม่มีโกร่งบดยาก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วพิมเสนการบูรเมนทอลสาม สามอย่างนี้เมื่อเรานำมาผสมรวมกันนะคะ มันก็จะ ทำละลายตัวมันเองนะคะ เพียงแต่ว่าการที่เราบดเนี่ย มันก็จะละลายได้เร็วขึ้น การบูรอัตราส่วน ห้ากรัมนะคะ มันก็จะเป็นก้อนมาแบบนี้นะคะ มันเป็นก้อนแบบนี้เราก็บดให้ละเอียดเนาะ ไม่ให้มันเกาะกันเป็นก้อนนะคะ อ่ะ วันนี้ลี่จะใส่สีด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบผงค่ะ เป็นสีน้ำมันนะคะ สีน้ำมันจะละลายได้ดีกับน้ำมันนะ นี้เราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ เสร็จแล้วเราก็รวมไว้ในถ้วยแบบนี้ค่ะ หรือจะเป็นแก้วใบเล็กๆก็ได้นะคะ เอ่อ พิมเสนเนี่ยจะละลายช้ากว่าการบูรค่ะ ก็จะใช้ ห้ากรัม การที่เราบดเนี่ยก็จะช่วยทำให้ส่วนผสมละลายได้เร็วขึ้น นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ อันนี้หอมเย็นมากเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปในนี้นะคะ เราทำใช้เองนะคะ แล้วก็เน้นน้ำมันหอมระเหยแบบแท้ไปเลยเนาะ มันก็จะมีแบบสังเคราะห์นะคะ เปปเปอร์มินต์กับยูคาเนี่ยเราจะใช้ เอ่อ อย่างละ หนึ่งจุดห้า สำหรับสีน้ำมันคือเราต้องการแต่งให้มันสวยงามเนาะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะ ใส่นิดหน่อยก็พอค่ะ ให้เห็นเนี่ยไม่ได้ใส่หมดนะคะ จะใส่เพียงแค่นี้นะคะ ค่อยๆเติมลงไปเนาะจนกว่าจะได้สีตามที่เราต้องการนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ ขวดลูกกลิ้งแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะใส่ขวดแบบที่ที่เราจะใช้สำลีก็ได้นะคะ อันนี้จะใส่ขวดลูกกลิ้งเนาะ ถ้าไม่ใส่ขวดลูกกลิ้ง จะใส่แบบที่เป็นกระปุกพลาสติกก็ได้นะคะ ที่ใส่สำลีไว้ข้างใน อันนี้จะเป็นขวดขนาด ห้ามิลลิลิตร ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้พิมเสนน้ำแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีการทำพิมเสนน้ำก็ไปลองทำใช้กันเลยค่ะ